Mazda 2ครับ Skyactiv Mazda 2หรือว่ารถไฟครับปูนปูนปูนไปแล้ว เดินหน้าเข้าไป โอ้โห นี่รถไฟชัดๆ โอ้โห DPF นะครับ ผ่านแท่นล้าง DPF เป็นตู้เลย นี่ครับ แบบนี้เราก็จะใส่น้ำยาเข้าไปอัดเข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวน้ำยาก็จะเข้าไปอัดนะครับ ออกทางเข้านะครับ อันนี้เรียกว่า flushing ส่วนล้างเลยนะฮะ เครื่องออโต้นะครับ มันก็จะทำการ ล้างออกมา เปิดตู้เข้าไปซะเลย นี่ครับ จับไว้แล้ว เนี่ยตอนนี้มันออกแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นการล้าง DPF สังเกตว่าน้ำยาจะไหลออกมานะครับ จะเป็นเขม่าดำๆแบบนี้เลย ก็ นี่แหละครับคือขี้ผงเขม่าดำๆที่มันออกมา นี่ผมเข้ามาถ่ายในตู้เลยนะฮะ ลงทุนขนาดไหนฮะดำไปหมดแล้วครับ บอกเลย นี่ครับ ตอนนี้น้ำสังเกตว่าน้ำใสแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีคราบดำๆแล้ว ใช้ขั้นตอนล้างแป๊บเดียวนะครับ ก็ระหว่างที่เราถ่ายแล้วก็ให้เห็นกันไปเลยครับว่าในตู้ทำงานอยู่ยังไงนะครับ นี่ก็เป็นแท่นล้าง DPF นี่ก็สไลด์กันมาอีกแล้วครับ Mazda 2ไม่ได้สไลด์ครับ อันนี้ลากมา มาจากไหนเนี่ยพี่ สุพรรณบุรี ไปดูครับอาการเป็นยังไงคันนี้ Honda มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็น เราก็ถอดท่อเสียออกไปแล้ว DPF Mazda 2นะครับ วันนี้เราจะมา ล้างท่อ DPF ด้วยเครื่องอัด นี่ฮะสังเกตเสียงครับปุ๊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 บเดี๋ยวเราจะกรอกน้ำยาลงไปก่อนนะครับ เข้าไปในตัว DPF หมักไว้สักแป๊บหนึ่ง สังเกตดูนะครับ ใส่น้ำยาไปแล้วมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ เพราะว่าน้ำยาไม่สามารถไหลผ่านได้ ตรงนี้เราอุดหมดเพื่อหมักนะครับ แต่ว่าเพิ่งใส่ไว้แค่ไม่ถึงครึ่งลิตร น้ำยาโดยปกติเข้าไปในนี้ก็ต้องมี2-3 ลิตรอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้เข้าไปได้หน่อยเดียว ยังไม่สามารถซึมผ่านเข้าไปได้เลย
ยังสุดท้ายยังไม่หมด
สุดท้ายคือเต็มหน้าเลยครับ นี่ทะลุออกมานี่ครับ ตรงนี้ เต็มหน้าเลยครับ ไปทั้งตัวเลยฮะ ครั้งแรกครับต้องมีแบบนี้ฮะ ไอ pressure นะครับกำหนดอันนี้เดี๋ยวเราจะ manual ให้ดู ตอนนี้ตู้เราได้เละเทะไปแล้วนะครับ เพราะว่าสังเกตดูคราบเขม่า DPF นะครับ ขึ้นมาเป็นก้อนๆ เป็นริมๆเลยนะฮะ ก็ของแท้ครับ วันนี้ประเดิมเดี๋ยวดูตู้ข้างในนะครับ ยิง โห ออกเป็นฟองแล้ว ก็จะเป็นน้ำที่ออกมาจากท่อนะครับ ไหลไปสู่บ่อบำบัดแล้วถึงจะทิ้งลงไป ที่เราฟอกตัว DPF เข้าไปนะครับ สังเกตว่าน้ำที่ไหลออกมานะครับ จะขาวไม่ดำเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ยังทำงานอยู่ เครื่องยังทำงานอยู่นะครับ ใช้เวลาทำประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สังเกตน้ำจะใสแล้ว ไม่ดำเหมือนตอนแรกแล้ว ก็อภินันทนาการจากอาจารย์ท่านเดิมครับ ที่เสี่ยมสอนผมมา ท่านนี้ครับ วันนี้มาอบรมให้ผมถึงที่ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์บุญธรรมครับผม